มีคนกำลังคิดลึกกับคุณนะคะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการแรนดอมนะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคิดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ และทักมาจองคิวกันก่อนนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อย ใครกันนะที่คิดลึกกับคุณอ่ะขอดูพลังงานหน่อยนะ ขอดูหน่อยว่าเป็นใครใครกันที่คิด ลึกๆกับคุณอืม ดูจากพลังงานต้องบอกว่าคนนี้ไม่เปิดเผยตัวเองนะ อาจจะเป็นคนที่เรียกว่ามีโลกส่วนตัวนะ หรือว่าเป็นคนที่ ชอบอยู่กับตัวเองนะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครสักเท่าไหร่นะคะ คนคนนี้น่าจะทำงานที่เดียวกันกับคุณ หรืออาจจะเคยประสานงานร่วมกัน หรือว่าเคยคุยกันนะ แล้วเขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากๆ แต่ว่าเขาไม่กล้าเข้าหา ไม่กล้าแม้กระ ไม่กล้าแม้กระทั่งจะคุยกับคุณนะ คุณอาจจะลองสังเกตดูคนที่แบบว่า เจอกันแล้วแบบว่า ไม่ค่อยคุย ไม่ค่อยทัก ไม่ค่อยถ่าย แต่จริงๆลึกๆ คือเหมือนเขาคิดลึกกับคุณอยู่นะคะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติม คนนี้มีเกณฑ์ว่าอาจจะเป็นคนที่ ดูนิ่ง ดูเฉยนะ บางคนอาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่ง หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอาวุโสมากกว่าคุณ อาจจะเป็นคนที่ทำงานมาก่อน เป็นหัวหน้า เป็น คนที่อายุมากกว่าคุณ หรือว่ามีประสบการณ์การทำงานมากกว่าคุณนะคะ มีโอกาสเลย คือดูเขาจะโตกว่าคุณน่ะนะ หรืออาจจะเป็นคนที่มี ดูดูนิ่ง ดูเฉย ดูมีความเป็นผู้นำ ดูแบบเป็นผู้ผู้ใหญ่ แต่จริงๆแล้วแอบคิดลึกกับคุณนะ แสดงว่าคุณน่ะมีเสน่ห์มากๆในสายตาเขานะ ขอพลังงานไปสุดท้ายค่ะ เออ คุณมีเสน่ห์มากๆจริงๆ ในสายตาเขาคือเขามองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆ ดูมีเสน่ห์ ดูลึกลับ ดูน่าค้นหา ดูแบบว่า ออร่าของเสน่ห์มันบรรเจิดอะนะคะ จนทำให้เขารู้สึกว่า รู้สึกว่าคุณ ดูดีเหลือเกินอะมันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง มีความรู้สึก เอ่อ เขาเรียกว่ามีเสน่ห์เย้ายวนใจนะ ใครที่พบเห็นนะ แล้ว เอ่อ แต่ตัวเขาเองอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากมาย หรืออาจจะเก็บอาการ เป็นคนเก็บอาการเก่งมาก คุณอาจจะไม่ทันสังเกต หรือไม่คาดคิด ไม่คาดฝันเลยก็ได้ว่าคนคนนี้จะมาคิดอะไรแบบนี้กับคุณนะ เพราะว่าเขาดูจะ คือดูภาพ ภาพลักษณ์ภายนอกดูแบบดูดีมาก ดูแบบเหมือนไม่สนใจใคร หรือว่าดูแบบ เป็นผู้ใหญ่มาก แต่จริงๆแอบคิดลึกกับคุณแหละนะคะ